มาเยี่ยมน้ำตาลกันนะคะ ตาล อ้วนจังเลยนี่เดี๋ยวนี้ตั้งแต่นางทำหมันนี่ ตุ๊บตับเลย กินใหญ่เลย ฟังเทศฟังธรรมกันไปด้วยนะคะ <laughs> วันนี้ตอนเย็น เขาก็จะเปิดบทอะไรคะเปิดธรรมใช่ไหมธรรมะ ดูแต่ละตัวจ้ะ จำมั่มทั้งนั้นแหละนี่ทำหมันแล้วเพแหละเนี้ย แม่เอาไปทำหมัน ไอเนี้ยยังอันนี้ชุดใหม่ยังไม่ได้ทำชุดเก่าๆมันทำหมันไปหลายตัวแล้ว เจ็บขาอีกแล้วละตาล มึงอ้วนเนี่ยน้ำหนักตัวมึงเลยเยอะใช่ไหมฮะ ตาลเป็นยังไงมั่งอ่ะ ฮะ คุยกันหน่อยจิ เขาเจ็บขาเพราะว่าเมื่อก่อนเขาเคยถูกรถชนนะคะสมัยที่เขาไม่รู้จักไม่ได้เจอแม่ทีนะ ตาลก็อยู่ในวัดมานานแล้วเหมือนกันนะคะ เขาจะไม่ถูกกันกับเจ้าเตี้ย กินร่วมกันไม่ได้ถ้ากินร่วมกันจะทะเลาะกัน ซึ้งในรสพระธรรมเลย <laughs>